ในขณะที่กินรีทั้งเจ็ดพนางกำลังเล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับท่านพลาดบุญพร้อมกับหมู่ได้เดินทางมาถึงสาโนดาและจอบเบิกพวกนางอยู่แล้ว ท่านพลาดบุญเลือกเบิ่งว่าเสียกินรีนางไหนดี พวกนางสวยๆงดงามหน้าตาคล้ายคลึงกันและที่สำคัญ มีทั้งปีกและหางสามารถเดินดินและก็บินบนได้พร้อมที่สบินหนีได้ตลอดเวลา ท่านพลานบุญจอบเข้าไปไกลๆนางมโนราผู้เป็นน้องสาวลาโม และเลือกว่าสิจับนางมโนรานี่เลย ท่านพลานบุญ ยกพวกนักบาลขึ้นใส่หัวและอธิษฐานถึงท่านพญานาคทันที ในตอนนั้น ท่านบุญจอบอยู่ฝั่ง บ่วงพญานาคให้กระถือไว้บ่ว่าง พอแต่นางมโนเผลอแล้วป่ายโยนไปเคียนขอบสวมสุกน้องมโนราดินดันหมูเมื่อยพยานเก่งเต็มหนีป่าแต่นางมโนราผู้เดียวได้เด่นเสียงมโนราห้องว่าเอื่อยเอ๋ยซอยน้อง
ไอ้ซอยไม่ได้ดอกลาเอ๊ะกะเจ็บ
เป็นยังไงครับ
โอ้ยเป็นมุม ก็ต้องห่วงหรอกของไปอ่ะ